สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงครับมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเป็นต้นไปถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับเป็นเกมในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับตัวเลือกเนี่ยไปที่บอลสวีเดนออสเวนคานนะครับฮัมมาบี้กับเดเกฟอสครับอยู่ที่เกือบสามชั้นนะฮะส่วนหน้าบอลเนี่ยฮัมมาบี้ไปที่ชั้นนิดๆเลยนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยฮัมมาบี้นะครับที่สี่นะฮะ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มจาก สิบเอ็ด เกมแรก หก เกมในบ้านครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงได้สิบสามเสียไปห้า ส่วนเดเกฟอสเนี่ยที่สิบนะครับมีสิบสามแต้มจากสิบเกม ห้าเกมเยือนชนะสามแพ้สองครับยิงได้สิบสองเสียสิบ เจอกันนี่ก็ถือว่าเดือดๆเลยครับ สอง สอง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ครับมีแค่ศูนย์ หนึ่งที่ต่ำนะที่เหลือก็หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งโอ้โหยิงกันยับเลยนะครับผม ฮามบาบี้ครับนัดล่าสุดเนี่ยคาบ้านไปนะครับ หนึ่ง สอง ต่อมอบี้ครับนะก็สูงนะ มี ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง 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 แล้วก็ศูนย์ สามก็ถือว่าสูงสามต่ำสองครับส่วนเดเกฟอสครับมี หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สี่ หนึ่ง สูงสี่เลยนะแล้วก็ต่ำแค่หนึ่งนะครับก็คู่นี้ดูแล้วมีโอกาสทะลุสามไม่น่ายากนะเออตั้งไว้ที่ก็ไม่สูงด้วยแต่มันมีโอกาสจะขยับไปเป็นสามชั้นเต็มอยู่นะ สำหรับกำแพงสูงต่ำนะครับ ก็ถ้าเอาแบบชัวร์ๆก็เกือบสามนะอย่างน้อยมุมนึงน่าจะได้นะครับถ้าขยับแล้วก็ยังไงก็ลุ้นได้ครับลุ้นเมสซี่กันไปนะฮะสำหรับ เกมในคู่นี้นะครับศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาน ฮัมมาบี้กับเดเกฟอสครับ เล่นกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับผมอ่ะก็ลองพิจารณากันดูอีกครั้งหนึ่งได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับวันนี้ขอให้มา happy เต็มๆเจอใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ